สวัสดีค่ะ สวัสดีนักศึกษาสาขาวิชาการบัญชีทุกคนนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ กับอาจารย์ฝ้าย อาจารย์กันตากุ้ยประเสริฐ วันนี้นะคะ อาจารย์ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของจุดเริ่มต้นของการจัดทำโครงการนะคะ ในรายวิชาโครงงานระดับชั้นปวสนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะทำยังไงนั้นไปชมกันเลยค่ะ อ่าที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนะคะก็คือแบบเสนอเค้าโครงโครงการหรือที่เรียกกันว่าวชโครงการ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นั่นเองทำไมอาจารย์ถึงบอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการจัดทำโครงการนะคะ ก็คืออาจารย์ต้องบอกก่อนว่าก่อนที่หนูเนี่ยจะมาทำโครงการได้นะคะ หนูก็จะต้องมีการไปสืบเสาะหาธุรกิจนะคะที่หนูสนใจด้วยกันจะมีด้วยกันสองประเภทนะคะ ก็คือบริการและเกษตรกรรม เมื่อได้มาแล้วนะคะ นักศึกษาก็จะต้องเอาข้อมูลขั้นต้นเนี่ยมาจัดทำในแบบฟอร์มที่ชื่อว่าแบบเสนอเค้าโครงโครงการที่อยู่บนหน้าจอนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูแบบฟอร์มกันเลยว่าเริ่มจากอะไรนะคะ ก็คือการตั้งชื่อโครงการค่ะ บอกชื่อสมาชิกนะคะหรือรายชื่อผู้จัดทำโครงการในกลุ่มเรานะคะ ชื่อครูผู้สอน ชื่อครูที่ปรึกษา หลักการและเหตุผลนะคะ วัตถุประสงค์ในการจัดทำโครงการ ขอบเขตของโครงการ แนวความคิดในการออกแบบโครงการ แหล่งความรู้ การประมาณการโดยใช้การประมาณการวัสดุอุปกรณ์ในการจัดทำโครงการ วิธีดำเนินงานซึ่งบอกถึงขั้นตอนและระยะเวลาดำเนินงานอย่างชัดเจน สุดท้ายค่ะ คือประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ที่ปรากฏอยู่หน้าจอนะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างของรุ่นพี่นะคะ ที่เขาทำแบบเสนอเค้าโครงโครงการมาเสนอกับท่านอาจารย์ที่ปรึกษาในขั้นต้นนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีชื่อโครงการใช่ไหมคะ จะต้องบ่งบอกถึงทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ สื่อความหมายให้ตรงกับสาขาวิชา และธุรกิจที่เลือกศึกษา ต่อมาค่ะรายชื่อผู้จัดทำโครงการก็ต้องบอกถึงสมาชิกและผู้จัดทำโครงการร่วมกัน อย่าลืมใส่รหัสนักศึกษาด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ บอกชื่อนะคะ ผู้รับผิดชอบนะคะ ก็คือผู้รับผิดชอบที่จะดูแลเราก็คือท่านอาจารย์ผู้สอน และท่านอาจารย์ที่ปรึกษาโครงการอาจจะเป็นคนเดียวกันหรือคนละคนก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะ หลักการและเหตุผลจะสังเกตได้ว่าเขาจะกล่าวถึงสภาพความเป็นจริง ปัญหาสาเหตุ และมูลเหตุที่นักศึกษาเนี่ยเลือกธุรกิจนั้นๆ หรือปัจจัยสำคัญที่มาจัดทำโครงการนะคะ ด้วยทำโครงการนะคะ ก็จะมีสามย่อหน้านะคะ ย่อหน้าแรกเนี่ยห้ามเหมือนกันโดยเด็ดขาดนะคะ เราก็ต้องแต่ละกลุ่มเนี่ยก็ต้องแต่ง หรือ คิดสภาพที่มาสาเหตุมูลเหตุของปัญหาไม่เหมือนกันนะคะ ต่อมาค่ะ วัตถุประสงค์ในการจัดทำโครงงานนะคะเขาบอกว่าจะเป็นจุดหมายที่สามารถวัดได้นะคะ แล้วก็ให้ระบุเป็นรายข้อ ในที่นี้นะคะ สาขาวิชาการบัญชีก็จะมีด้วยกัน สอง ข้อนั่นเองนะคะ ก็คือเพื่อศึกษาผลของการนำระบบบัญชีที่สร้างขึ้น ไปใช้ในการบริการทำบัญชี แล้วก็ข้อสองนะคะ ก็คือเพื่อศึกษาระดับความพึงพอใจของผู้รับบริการนั่นเอง หมายความว่านะคะนักศึกษาเนี่ยเป็นผู้ให้บริการความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการจัดทำบัญชี ผ่านโปรแกรมสำเร็จรูปทางบัญชีนะคะ โดยผู้รับบริการเนี่ยก็คือเจ้าของธุรกิจที่หนูเนี่ยไปหาข้อมูลมานะคะ หัวข้อขอบเขตและโครงขอบเขตโครงการนะคะ ก็จะมีสองหลักๆเลยก็คือด้านเวลาแล้วก็ด้านสถานที่นะคะ คือเขาให้ระบุสิ่งที่ต้องการจะศึกษาให้ชัดเจนให้ครอบคลุมเวลาแล้วก็สถานที่ ดังนั้นเนี่ยนักศึกษาก็ต้องใส่ระยะเวลาในการจัดทำโครงการแบบคร่าวๆนะคะ ก็คือภาคเรียนนั้นๆนะคะ แล้วก็ปีการศึกษานั้นที่นักศึกษาทำโครงการไปจนถึง วันที่ทำโครงการเสร็จ ต่อมานะคะสถานที่นะคะก็คือที่ที่นักศึกษาเนี่ยไปสืบค้นข้อมูลหรือที่ตั้งของธุรกิจนั้นๆนะคะ ส่วนหัวข้อต่อมานะคะ แนวความคิดในการออกแบบโครงการนะคะ อาจารย์อาจจะให้เป็น pattern นิดนึงก็คือให้เป็น pattern แบบกรอบสองกรอบนี้นะคะ โดยเราจะใส่ตัวแปรต้นนำไปสู่ตัวแปรตามนั่นเอง โดยเราก็ต้องล้อจากวัตถุประสงค์ด้วยนะคะ ว่ามีความสอดคล้องกันไหม อย่างเช่นข้อที่หนึ่งเนี่ยคู่มือนะคะ ก็จะนำไปสู่ผลของระบบบัญชี ในส่วนของหัวข้อที่สองแบบประเมินนะคะ ก็จะนำไปสู่ความพึงพอใจของผู้รับบริการเรานั่นเองนะคะ หัวข้อต่อมาค่ะแหล่งความรู้แล้วก็แหล่งอ้างอิงนะคะ แหล่งความรู้แหล่งอ้างอิงพูดง่ายๆลูกก็คือหนูใช้วิชาหลักการและทฤษฎีอะไรมาเกี่ยวข้องในการจัดทำโครงการ อย่างตัวอย่างเนี่ยก็จะเป็นวิชาระบบบัญชี วิชาการบัญชีสำหรับกิจการพิเศษ แล้วก็โปรแกรมสำเร็จรูปเพื่องานบัญชีเห็นไหมคะเขาก็จะใส่ ชื่อผู้แต่งนะคะ แหล่งอ้างอิงก็คือตำราเรียนที่ไปศึกษามา รวมถึงธุรกิจบอกไปด้วยค่ะว่าธุรกิจอะไรนะคะ แหล่งความรู้ภายนอกก็คือความรู้อื่นๆที่สอดคล้องกับโครงการนะคะ แล้วก็เอามาใส่ด้วย แหล่งความรู้ที่สำคัญที่สำคัญต่อมาก็คือโครงการที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็คือโครงการรุ่นพี่หนูอะไปศึกษาจากโครงการรุ่นพี่เล่มไหนนะคะ เราก็ต้องเอามาชี้แจงเอามาใส่ในนี้ด้วยสักสองเล่มสองโครงการ พร้อมกับรหัสของรุ่นพี่นะคะ ต่อมาก็จะเป็นการประมาณวัสดุอุปกรณ์ นะคะ ก็คือเป็นการประมาณการนั่นแหละ ในที่นี้เราก็จะประมาณการโดยผ่านอุปกรณ์หรือวัสดุที่ใช้ในการจัดทำโครงการนะคะ ว่ามีอะไรบ้างจำนวนเท่าไหร่ กี่บาท แหล่งที่มาเป็นอย่างไร โดยยอดรวมในการประมาณตัวนี้นะคะ ไม่เออไปแค่การประมาณการนะคะ ลูกไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ อาจจะเกิดขึ้นจริง หรือไม่ใช่เป็นไปยอดนี้ก็ได้ เพราะว่าเป็นการประมาณการนะคะ ต่อมาค่ะหัวข้อนี้สำคัญมากเลยก็คือวิธีการดำเนินงาน ซึ่งเขาบอกว่าจะต้องเนี่ยมีลำดับขั้นตอน ระบุวิธี ระยะเวลาให้ชัดเจนนะคะ อย่างอันนี้เนี่ยเขาก็บอกเลยว่ามีสามขั้นตอนหลักๆเห็นไหม อ่ามีกรอบระยะเวลาเป็นภาคเรียน เป็นเดือน เป็นสัปดาห์ อันนี้เขาก็ใส่มาอย่างชัดเจนเลยนะคะ โดยตารางเดียวจบครบทุกหัวข้อนะคะ สุดท้ายค่ะ ประโยชน์ที่ข้าพเจ้าได้รับนะคะ ก็คือเมื่อเราทำเสร็จสิ้นแล้วเนี่ย เราจะได้อะไร เราก็ล้อมาจากไหนคะ ล้อมาจากวัตถุประสงค์เลยนะคะ ก็คือเราเนี่ยจะได้ผลของระบบบัญชีนะคะว่าได้กำไรขาดทุนเท่าไหร่ในกิจการที่เราเนี่ยไปบริการนะคะ ต่อมาค่ะก็คือผลความพึงพอใจ ก็คือพอเราให้บริการไปแล้วนะคะ เจ้าของกิจการเนี่ยมีความพึงพอใจในการที่เราไปบริการเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะคะ อันนี้ก็คือประโยชน์ที่เขาจะได้รับนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อนักศึกษาเนี่ยทำครบจบตามแบบฟอร์มแล้วหน้านี้นะคะเป็นจุดไคลแม็กซ์เลยนะคะ ก็คือเมื่อนักศึกษาผ่านแล้วทั้งหมดนะคะ เราก็จะได้รับการอนุมัติจากที่ปรึกษานะคะ ได้รับอนุมัติแบบเสนอเค้าโครงโครงการนะคะ หรือหน้านี้ค่ะที่เราเรียกกันว่าใบปะหน้าแบบเสนอเค้าโครงนั่นเองนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ จะบ่งบอกข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ ให้เซ็นชื่อตัวแทนกลุ่ม หรือหัวหน้ากลุ่มโครงการนะคะ แล้วก็ให้ผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้ทรงคุณวุฒิคือใครก็คือเจ้าของกิจการนั่นเอง ให้ท่านเซ็นยืนยันมาด้วยว่าโอเคล่ะ ท่านยินยอมให้ข้อมูลนะคะ แล้วก็ไปให้ เอ่อให้อาจารย์ที่ปรึกษาหัวหน้าสาขาเซ็นอนุมัติสุดท้ายค่ะ ผู้อนุมัติเอ่อการจัดทำโครงการคนสุดท้ายก็คือท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการนะคะท่านอาจารย์พัชรินทร์อินทร์ ถ้าหนูทำครบจบแล้วได้รับอนุมัติใบป่าหน้าหน้านี้ก็ถือว่าเริ่มจัดทำโครงการได้นั่นเองนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ อาจารย์ก็ขอให้เราเนี่ยผ่านการจัดทำโครงการในขั้นต้นนะคะ คือแบบเสนอเค้าโครงการกันทุกคนนะคะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้น เดี๋ยวเราติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย